If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ พามา เปลี่ยนไส้กรองน้ำนะครับ ก็คือ Espring นะฮะ ก็ตอนนี้ไฟก็กระพริบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า กระพริบเหมือนกับอุลตร้าแมนนะครับ ที่หมดพลังนะฮะ อันดับแรกเราก็จะถอดนะครับ มันก็จะมีเสียง อ่า นี่เป็นเสียงเตือนนะครับว่า ฝาปิดไม่สนิทหรือว่าฝาโดนถอดไปนะครับ ซึ่งระบบมันก็ทำงานของมันนะครับ เมื่อเมื่อเราเปิดสวิตช์อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการปิดสวิตช์นะครับ เพื่อที่จะ ทำการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการถอดแผงวงจรไฟฟ้านะครับ ของเครื่องกรอง Espring นะครับ อ่า เห็นนะครับ มันจะมีข้างในนะครับ มันก็เป็นลักษณะเป็นแผงวงจรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อ่า เราก็จะถอดนะครับ ตัวนำสายกรองน้ำนะครับ มันจะมี อ่า หัวใหญ่นะครับ แล้วก็หัวเล็กนะครับ เราก็ถอดทั้งสองอย่างเลยนะครับ เพื่อที่จะ ทำการแกะไส้กรองออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการหมุนตัวล็อกไส้กรองนะครับ ออกมานะฮะ อ่า เราก็จะหมุนเรื่อยๆนะครับ จน คลายเกลียวหมดเลยนะครับ เราก็จะเห็นเป็นเกลียวใช่ไหมครับ ตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการถอดไส้กรองออกมานะครับ ซึ่งไส้กรองมันจะเป็นระบบสุญญากาศนะครับ ต้องใช้นะครับ ตัวง้างไส้กรองออกนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าหลุดแล้วนะครับ จากเครื่องกรองนะครับ จะเห็นได้ว่าสีน้ำนะครับ สีแผ่นกรองนี่คือสุดๆเลยนะครับ เพราะใช้เวลากรองประมาณหนึ่งปีนะครับ ถึงจะเปลี่ยนต่อหนึ่งไส้กรองนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ ดูสีน้ำนะครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ แต่เรารับประทานเป็นน้ำกรองนะครับ ไม่ใช่น้ำสีแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้ ดิชดรอปนะครับ น้ำยาล้างจานนะครับ เทลงไปบริเวณตัวเครื่องกรองนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดข้างในเครื่องกรองนะครับ หลังจากที่เอาไส้กรองมานะฮะ เพื่อที่จะเตรียมใส่ไส้กรองใหม่นะครับ แทนที่ของเดิมนะครับ แล้วก็ล้างล้างล้างก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการแกะไส้กรองที่ ได้ซื้อมานะครับ ชุดไส้กรองน้ำนะครับ Espring นะครับ ก็กรุณาอย่าแกะถุงพลาสติกจนกว่าจะติดตั้งชุดไส้กรองนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ แกะมันออกมาดีกว่านะครับ ข้างในกล่องน้ำก็จะโดนหุ้มด้วย โฟมนะครับ ก่อนที่จะเจอไส้กรองนะฮะหยิบขึ้นมานะครับจะเห็นได้ว่าสีแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมครับ ไส้กรองใหม่กับ ไส้กรองอันเดิมนะครับ เปรียบเทียบกันเห็นชัดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการอถอดนะครับ ฝาของตัวติดไส้กรองออกนะครับ อันเก่านะครับ มาติดตั้งกับไส้กรองอันใหม่นะครับ แล้วก็จะหมุนตามเกลียวเลยนะครับ ตอนแรกเราก็ดึงมาก่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็หมุนนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะทำการนะครับติดตั้งนะครับ แผ่นยึดไส้กรองนะครับ ไว้กับไส้กรองอันใหม่นะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็หมุนให้เข้าเกลียวนะครับ เมื่อเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ นำไส้กรองใหม่นะครับ ใส่เข้าไปตามล็อกนะครับ แล้วก็ ดันไส้กรองลงไปนะครับ ให้มันเป็นสุญญากาศนะครับ กดบริเวณข้างๆเลยนะครับ รอบๆแผ่นกรองนะครับ จากนั้นก็ใส่เกลียวล็อกไส้กรองนะครับ แผ่นกรองกลับที่เดิมนะครับ แล้วก็หมุนหมุนหมุนนะครับ ดังที่เห็นเลยนะครับ ง่ายมากนะครับ การติดตั้ง ทั้งกรองน้ำแล้วก็การเปลี่ยนไส้กรองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ เสียบนะครับ สายน้ำเข้ากับสายน้ำออกนะครับ เข้าเหมือนเดิมนะครับ ลำดับต่อมาเราก็จะติดแผง ไฟฟ้านะครับกลับเข้าที่นะครับ
แกงว่านไม่มีเลย
อ่าจะเห็นได้ว่ามันจะลงล็อกกันพอดีเลยนะครับ
อืมอืมเฮ้ยโอ้
จากนั้นก็ทำการปิดฝานะครับ
นะโอ้เดี๋ยวนะ
เครื่องกรองน้ำนะครับ espring แล้วก็พร้อมที่จะ ดื่มน้ำกรอง น้ำแร่นะครับ เรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เทสดูนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เราจะเห็นได้ว่าจากแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้กระพริบอยู่ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
โอ้ย ที่เข้ามา